สวัสดีครับพบกับผมมอสนะครับวันนี้พบกับผมที่ยีนออโต้คาร์นะครับผมวันนี้นะครับ รถใหม่เข้ามาใหม่อย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมว่าวันนี้ มีรถอะไรมาแนะนำนะครับผมสำหรับ ช่วงอากาศหน้าฝนอย่างนี้นะครับเปิดเทอมอย่างนี้นะครับ หารถดีๆไปใช้สักคันหนึ่งนะครับเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับผมรถเล็กๆประหยัดน้ำมันราคาผ่อนสบายๆนะครับผมเดี๋ยววันนี้พามาชมกันนะครับ เป็นคันนี้เลยครับผม NISSAN ALMERA นะครับสีสวยๆอย่างนี้เป็นสีส้ม สวยๆอย่างนี้เลยรถบ้านมือเดียวนะครับ คันนี้ยังไม่เคยเคลียร์สีเลยครับสีเต็มสี เดิมโรงงานทั้งระบบเลยอย่างนี้นะครับ ก็ คันนี้นะครับเป็น NISSAN ALMERA เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับผมตัวโฉมล่าสุดโฉมปัจจุบันนะ ก็เป็นเครื่อง 1,000 เทอร์โบนะครับผมเครื่อง 1,000 เทอร์โบนี่ ถามว่าดียังไงก็คือตัวนี้ประหยัดน้ำมันค่อนข้างเยอะนะครับประหยัดน้ำมันกว่าเครื่อง 1,200 ตัวเก่า มาอีกระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็อัตราเร่งความแรงนะครับผมการเร่งแซงเนี่ยตัวนี้หายห่วงเลยครับผมมาตัวเทอร์โบเนี่ยมันจะมาช่วยชดเชยพวกกำลังในการอัตราเร่งค่อนข้างดีนะครับผม โอเค มาดูรอบคันกันนะครับผม ดูรอบคันกันเสร็จแล้วนะครับทีนี้ก็มาดูเครื่องยนต์มั่งนะครับผมเครื่องยนต์เป็นยังไงนะครับเครื่อง 1,000 เทอร์โบมันจะ เครื่องขนาดไหนจัดเต็มขนาดไหนนี่บล็อกเครื่องนี่โอ้โหจัดวางกันเป็นระเบียบสวยงามมากครับพร้อมกับเทอร์โบนะครับผม เดี๋ยวให้ดูนะครับเนี่ยฝากระโปรงเดิมนะครับน็อตไม่มีขยับสักตัวเลยนะครับผมรถคันนี้ไม่เคยผ่านการเฉี่ยวชนมาแม้แต่ครั้งเดียวนะครับรถเข้าศูนย์ตลอดนะครับผม เช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะครับผมคันนี้ ไงมี ซับความร้อนอะไรทุกอย่างระบบจัดเต็มนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมรถไม่เคยมีการดัดแปลงเครื่องยนต์แม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ รับประกันได้นะโครงสร้างเครื่องเกียร์นะครับ รถคันนี้ถือว่า สดใหม่จริงๆครับกับรถปีนี้ปี 2020 นะครับคันนี้ NISSAN ALMERA คันนี้ปี 2020 นะครับราคาเนี่ยเดี๋ยวผมบอกท้ายคลิปนะครับผมราคาเนี่ยจับต้องได้ง่ายมากนะครับผม ไป ครับผมทีนี้เรามาอยู่กันที่ด้านในของตัวรถนะครับผมเดี๋ยวพามาดูภายในนะครับว่าตัวนี้ภายในเป็นยังไงบ้างนะครับ interior ภายในเป็นยังไงนะครับเริ่มจากตัวนี้มีกุญแจครบนะครับ2ดอกนะเป็นกุญแจเป็น push start แล้วนะครับผมเป็น keyless เนาะ ปุ่มสตาร์ทอยู่ตรง
นี้นะครับ
หัวเกียร์เลยนะครับผมก็เหยียบเบรกเนาะกดสตาร์ท สตาร์ทง่ายๆกันแบบนี้เลยนะครับผม ก็ภายในคันนี้ตัวนี้ก็จะเป็น หุ้มไปด้วยหนังนะครับผมก็จะเป็นหนังตัวนี้เป็น Kevlar นะครับส่วนถ้า standard เดิมๆมันจะไม่ใช่เบาะหนังนะครับแต่ตัวเนี้ย เจ้าของเดิมหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นหนังสวยงามเดินได้เนี่ยตะเข็บแดงเนี่ยสวยมากเลยนะครับผม พวงมาลัยก็จะเป็นpower นะครับมี multifunction พวงมาลัยนะครับเชื่อมต่อบลูทูธรับสายโทรเข้าโทรออกได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ระบบกระจกมองข้างอะไรก็เป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะครับผมสำหรับ Almera คันนี้ผมนั่งเนี่ยครับตัวผมก็ใหญ่ในระดับหนึ่งก็ถือว่านั่งสบายนะครับผมรถคันนี้ถือว่านั่งสบายเลยขับขี่สบายมากนะครับคันนี้ผมได้ลองขับแล้วนะครับ ระยะทางไกลพอสมควรที่ผมลองขับอัตราเร่งเนี่ยดีเลยนะครับผมขับเพลินๆเนี่ยเหยียบ100 120 103 104เนี่ยง่ายๆเลยเครื่องไม่มีสั่นไม่มีสะดุดเลยนะครับเกียร์เนี่ยโอเคเลยนะครับเนี่ยเข้าเกียร์ง่ายๆเนี่ย ลองเข้าเกียร์ให้ดูเนี่ยเซ็นเซอร์ถอยอะไรมีหมดเนี่ยเข้าเกียร์ไม่มีสะดุดนะครับผม เป็นไงผมลองเข้าเกียร์ให้ดูนะแต่ทีนี้ที่สำคัญเลยนะครับสำหรับรถคันนี้คือไมล์น้อยมากนะครับรถไมล์เพียงแค่ 46,000 โลเท่านั้นเองนะครับผม 46,000 โลเจ้าของเดิมแทบจะใช้น้อยมากๆเหมือนแทบเหมือนซื้อไปจอดนะครับผมเอาง่ายๆรถอ่ะคือ สภาพเนี่ยแทบจะเกือบเต็มร้อยเลยนะครับผมดูภายในเงี้ย รถใช้คนเดียวนะครับเบาะเนี่ยไม่มีแบบ รอยถลอกรอยขีดข่วน กาบข้างแผงประตูอย่างเงี้ยเนียนมากนะครับผมขึ้นมาเนี่ยนึกว่าแบบว่า เป็นรถใหม่ป้ายแดงเลยนะรถเหมือนอารมณ์เหมือนจอดในโชว์รูมเลยนะครับและด้วยกับ ความที่เต็นท์เราใส่ใจขนาดนี้นะครับในการดูแลทำความสะอาดเพิ่มเติมนี่คันนี้ล้างตั้งขายได้เลยนะครับผม มาภายในค่อนข้างกว้างนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังเดี๋ยวผมไปนั่งด้านหลังให้ดูนะครับว่า เห็นเป็นรถอีโคคาร์อย่างนี้นะครับ body แบบนี้นะครับนั่งหลังจะสบายไหมเดี๋ยวผมพาไปดูครับผมเดี๋ยวผมไปนั่งหลังให้ดูมาอยู่เบาะหลังแล้วครับเบาะ คนนั่งเนาะก็นั่งได้ผมว่าตัวแบบผมเนี่ยนั่ง 2-3 คนสบายเลยนะครับนั่งสบายพนักพิง ก็มีหัวก็ด้วยความสูงของผม175เนาะก็อาจจะ มีติดนิดนึงแต่ถ้าถามว่านั่งก็ถือว่าสบายครับมี ที่จับให้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะ มีช่องชาร์จไฟนะครับเป็น USB ให้ด้วยนะครับแถวหลัง นะครับเพื่อความสะดวกสบายของคนนั่งแถวหลังจะได้ชาร์จมือถือไปเล่นโทรศัพท์ไปได้นะครับผม เนาะ ด้านหลังก็ประมาณนี้มีที่ใส่ขวดเนาะใส่แก้วน้ำเผื่อกินกาแฟนะครับผมว่าเดินทางกันอย่างคันนี้นั่ง5คนเนี่ยสบายๆเลยครับเพราะว่าผมถือว่านั่งสบายมากนะนั่งอย่างตัวขนาดผมเนี่ยนั่ง 2-3 คนยังได้เนี่ยถ้าเกิด บ้านใคร ใช้สำหรับแค่ รับลูกไปโรงเรียนอะไรเงี้ย สบายๆเลยนะครับผมหรือ ครอบครัวที่ไม่ใหญ่มากเดินทางกัน4คน3คน5คนอย่างเงี้ย ไปไหนมาไหนสบายเลยอัตราเร่งนี่คันนี้สบายมากนะครับขึ้นเขาหรืออะไรเงี้ยสบายนะครับไป พามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับว่าด้านหลังจะสวยขนาดไหนนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นไฟ LED นะครับไฟถอยไฟท้ายอะไรพวกนี้เซ็นเซอร์นะครับด้านหลัง และที่สำคัญนะครับช่องเก็บสัมภาระด้านหลังก็เพิ่มเติมคือปุ่มกดขึ้นมาให้แล้วเปิดง่ายๆนะครับไม่ต้องไป กดเปิดจากด้านในนะครับอเมร่าเนี่ยผมถือว่าช่องเก็บสัมภาระเนี่ยเขากว้างขวางนะครับกว้างขวางพอสมควรเลย นะ เดี๋ยวให้มาดูนะครับ มียางอะไหล่ให้พร้อมนะครับแล้วก็เครื่องมือ ชุดแม่แรงมีพร้อมเต็มหมดนะครับบ่อเห็นไหมครับความสดของบ่อ ยางอะไหล่ก็คือรถนะครับไม่ได้ไปลุยน้ำลุยฝนหรือ ไปขับในพวกดินแดงอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับผมรถคันนี้ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้าง ดีเลยครับเจ้าของเดิมดูแลค่อนข้างดีมากนะครับผม โอเค ทีนี้นะครับถ้าสำหรับคนที่กำลังสนใจนะครับรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันอย่างนี้นะครับเป็น NISSAN ALMERA อย่างนี้นะครับผมราคาค่าตัวเขาอยู่นะครับที่ตอนนี้ก็คือ ที่หน้าเต็นท์เรานะครับตั้งอยู่ที่ 359,000 บาทนะครับผมผ่อนสบายๆ 5-6 พันเท่านั้นเองนะครับผมฟรีดาวน์นะครับออกรถไม่ต้องใช้เงิน แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะครับแล้วก็เป็นเงื่อนไขไปตามที่ธนาคารเขากำหนดนะครับผมสนใจนะครับติดต่อมาที่ทางเต็นท์ยีนออโต้คาร์ได้เลยที่เบอร์ 089-918-8876 นะครับผมโทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมมีแอดมินมีคนคอยให้คำปรึกษาครับแนะนำอยู่แล้วนะครับผม สุดท้ายเท่านี้นะครับ วันนี้รีวิวอเมร่าไปนะครับ เดี๋ยววันหน้าจะพาไปดูคันอื่นอีกนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ
DJ Nansuya.
Oh, yeah. Girl, gotta work for me. Can you make it clap? No hands for me. Take it to the ground, pick it up for me. Look back at it all, I'm for me. Put it work like my time, she ride it like a 63. I'ma buy.